ครับคุณผู้หญิงคุณมาทำอะไรกลางป่ากลางดงครับเนี่ย
เอ้ามาตามหาเนื้อคู่ไง
ตามหาเนื้อคู่ในป่าเนี่ยเหรอครับ
ใช่ถูก
เออขอโทษนะครับคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อดำดง
คุณหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ไม่ อ้าวเขาแตะตัวน้อง เห็นไหม
หันหน้ามาคุยธุระกันนะครับเผื่อมีอะไรผมจะได้ช่วยเหลือคุณได้นะครับ
เอาล่ะ 1 2 3
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวคนตัวคน
นี่อย่าเข้ามาเดี๋ยว
ตัวคน ตัวคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เธอคือเนื้อคู่ของเราแต่งงาน
ใครเป็นเนื้อคู่
เธอ
อยู่ดีๆมาบอกเป็นเนื้อคู่ผมได้ยังไงเนี่ย
ก็เธอ
นี่ผมเป็นเจ้านะแล้วคุณใครจะไปเชื่อเนี่ย
ทุกอย่างมันมีที่มานะ
ไหนเล่าสิ
ท่านพญานาคราชบอกให้เราดำดงมาตามหาเนื้อคู่หากแม้ชายคนใดโดนตัวเราแล้วไม่คันคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของฉันเนี่ย
เธอเชื่อได้ยังไงที่เธอพูดเนี่ย
พูดจริงก็คือพูดจริงไม่ได้ยังไงก็แต่งงานแต่งงานแต่งไม่แต่งงาน
ไม่ต้องกล่อมหอมไม่แต่งไม่แต่งไม่ แต่ง